ยิ้มอะไร ยิ้มอะไร
ดีใจ
ดีใจอะไร
ดีใจที่โตมา
ใช่เหรออลิส ยังนิ่งกับโทรศัพท์ก่อนเขาว่า ใครมัดผมให้เนี่ย
ไม่มันรู้
โอ้แม่ก็ว่าอยู่
ตอนหนูนอนมันหลุดเลยเนี่ย
ไม่เหรอ
ของอลิหลุดเยอะๆแล้วค่ะที่ลูกมา เนี่ยผมมาดิ หนูขอไปบ้านหนูก่อนนะ
ไปทำไม ไปทำไม
หนูจะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบต
เหรอ แล้วทำไมล้มลงอย่างนั้นน่ะ
อะไร ไม่มีอะไร อะไรไม่มีอะไรอะไร ไม่อยากชาร์จแบต
อะไรไม่มีอะไรอย่าไปมา
อะไรให้หลับตาเหรอ
ไม่ได้ให้หลับตา ไม่ได้ให้หลับตายิ้มทำไม
อุ๊ย อีนั่นกรีดกันได้ละ
ใครร้องใครกรีด ใครกรีดอะไร ใครกรีดอะไร
ของหนูของหนู
ของหนูเหรอ แล้วทำไม โต๊ะเป็นรูปไอด้า
เก้าอี้ของหนู
ใช่ก็เอียงหนู
เอ๊ะทำไมโต๊ะเป็นของไอด้า
อ้าวก็โต๊ะของไอ้ได้ไง
แม่ซื้อมาอันเดียว
แบ่งกันไง แบ่งกันไง
ไอ้ด้าหอบคืนเลย
เอาไปเข้าไปทำไมน่ะเข้าไปทำไม
ลากไปเองได้ไหม ลากไปเองได้แบบเดียว ก็หูวะ
รู้ได้ไงว่าอยู่นี่
ก็หู
ฮะค้นหา
ค้นหา กูบอกแล้วไม่สลาดขนาดของเล่นตอนนั้นมันยังหาพอ เอาไปเอง
เปิดมาเอง
เอาไปเองได้ไหม
เอาเข้า
เอาไปเอง
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อขยับให้
อันมัน ติดอะไร
โอเค
อันนั้นเอาไปแล้ว เอาลงไปสิลูก
ตอน2 ทุ่มนะ
กลับมา
อ้าว ไม่เห็นขอบคุณค่าเลย
บ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอ ไม่เห็นตอนไอด้ากรีดเลย วาดรูปเลย แม่งเก็บบ้านไม่เสร็จเลย วาดรูปเลยเหรอ โอ้โห
มันก็ปลิวดิพัดลม
เหมือนเดิมไงลูก ปิดพัดลมตัวใหญ่เลย ปิดพัดลมตัวใหญ่เลย ปิดแล้ว
เดี๋ยวพ่อปิดให้ ไปก็ได้
ขอบคุณค่าแม่ยัง
ค่ะ
ขอบคุณค่าทำยังไง ขอบคุณค่าเลย
ต้องเอาอันนี้ออกทีเอาโต๊ะมาเรียงกัน เพราะว่าเขา
อันนี้เอาไปว่างหนังสือให้ดูของน้องมันเป็น
เออ
นี่เหรอ หวานเลยวะ ตื่นเต้นใหญ่เลยล่ะลูก
มีจดหมาย
ชอบไหม
ชอบ
ยิ้มหวานนี่ถ้าชอบ ไหนไหน ตอบพอดีแล้วใช่ไหม ถูกใจไหมลูก
ถูกใจ อันนี้ที่วางหนังสือ
ที่วางหนังสือ
ทำไมมัน
วางโทรศัพท์ก็ได้แต่ว่ามันกลัวมันร่วง